อาลัย เจไพลิน พิจิตรอำพล อดีตนักแสดงดัง นางเอก มือปืนโลกพระจันทร์ เสียชีวิตแล้ว เป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อล่าสุด ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสี่ มีรายงานว่า เจไพลิน พิจิตรอำพล อดีตนักแสดงชื่อดังยุค เก้าสิบ ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังจากที่รักษาอาการป่วยเกี่ยวกับตับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับเจไพลิน เป็นอดีตนักแสดงในสังกัด อาร์ เอส Promotion มีผลงานภาพยนตร์แจ้งเกิดเรื่องมือปืนโลกพระจันทร์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยรับบทเป็นจันทา นางเอกของเรื่อง นอกจากนี้ยังมีงานแสดงเกี่ยวกับเรื่องไวร้ายเฟชชี่ และผลงานอื่นๆ อีกมากมาย ก่อนที่ช่วงหลังจะย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ ด้านแตงโมนิดาได้โพสต์ภาพเจไพลิน พร้อมแสดงความอาลัยในขณะที่แฟนคลับหลายคนที่เคยติดตามผลงานต่างร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของอดีตนางเอกสาวเป็นจำนวนมาก ทีมงาน ninenews ขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ